มันไม่ใช่สงคราม มันคือ การฆาตกรรม นะซึ่งผมคิดว่า เห็นภาพชัดเจนนะครับเพราะว่าถ้าเรา เปรียบเทียบในเชิงการทหารแล้วเนี่ยนะฮะ กองกำลังฮามาสแน่นอนเป็นกองกำลังที่มีความเข้มแข็งนะฮะแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยเวลาเราเทียบจริงๆกับศักยภาพทางการทหารของอิสราเอลเนี่ย มันแทบจะสู้กันไม่ได้ ผมคิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้เนี่ยไม่ใช่ครั้งแรกอย่างที่ท่านอาจารย์จรัญได้เรียนไปนะมันเกิดขึ้นมาแล้วตั้งแต่ปี สองพันแปด นะมันเกิดขึ้นอีกทีหนึ่งในปี สองพันสิบสอง ประมาณสัปดาห์ แล้วมันเกิดขึ้นครั้งนี้แล้วคิดว่าครั้งนี้เนี่ยจะเป็นครั้งที่ค่อนข้างรุนแรงแล้วก็ใหญ่กว่าทุกๆครั้งที่ผ่านมานะฮะ สาเหตุที่เกิดขึ้นในวันนี้เนี่ยผมคิดว่ามันก็เหมือนเดิม นะครับอิสราเอลก็จะอ้างว่าฮามาส ใช้การโจมตีก่อนนะอิสราเอลพยายามที่จะปกป้องตนเอง จากการโจมตีจากฮามาสนี่คือสื่อกระแสหลักที่ที่พวกเราได้ฟังกันนะฮะแล้วก็เป็นสื่อที่วันนี้เนี่ยเราก็ยังได้ได้ยินได้ฟังกันอยู่ ทำนอง ความเป็นไปของประเด็นปัญหาที่มันเกิดขึ้นในลักษณะอย่างนี้ถ้าหากว่าฮามาสต้องการที่จะเป็นฝ่ายยั่วยุแล้วก็ทำการก่อนเนี่ย มันจะวิเคราะห์อย่างไรฮามาสจะได้อะไร นี่คือประเด็นคำถาม นะผมคิดว่า ประการแรกเลยเนี่ยนะฮะ ถ้าเราย้อนกลับไปดู ประเด็นปัญหาปาเลสไตน์ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาอาจารย์จรัญบอกว่าน่าจะนับเริ่มต้นตั้งแต่การที่ฮามาสชนะการเลือกตั้งในปี สองพันหก นะผมคิดว่าตรงนั้นเนี่ยเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านที่สำคัญนะเวลาชนะชนะการเลือกตั้งแล้วเนี่ยปรากฏว่าไม่ได้รับการยอมรับจาก สหรัฐอเมริกา อิสราเอลรวมถึงกลุ่มอำนาจเก่าก็คือกลุ่มฟาตาห์ด้วยนะเพราะฉะนั้นเมื่อเป็นลักษณะอย่างนี้เนี่ยทั้งสามฝ่ายจึงกดดันให้ฮามาสต้องลงจากอำนาจ หลังจากชนะการเลือกตั้งจัดตั้งรัฐบาลแล้วนะฮะ สุดท้ายนะฮามาสไม่มีทางเลือกต้องยึด Gaza ไว้ในปี สองพันเจ็ด ในปี สองพันเจ็ด นะสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาก็คือนโยบายของอิสราเอลที่มีนโยบายต่อปาเลสไตน์ในลักษณะที่หนึ่ง คือมีนโยบาย West Bank First นะอันนี้ก็ชัดเจนเพราะว่านี่เป็นนโยบายที่ที่เขาบอกมาและอยู่ในวาระชัดเจนนั่นก็คือการให้การสนับสนุนส่งเสริมกับรัฐบาลของปาเลสไตน์ในเวสต์แบงก์ ในขณะที่พยายามที่จะโดดเดี่ยว Gaza ภายใต้ภายใต้การนำของกลุ่มฮามาส นะ สิ่งนี้ผมคิดว่าเห็นชัดเจนนะทีนี้เวลาฮามาสต้องจัดการบริหารปกครองภายใน Gaza เนี่ยนะผมคิดว่าวันนี้เนี่ยฮามาสไม่ได้มีศัตรูแค่ใน หมายถึงชาวยิวในในอิสราเอลเท่านั้นนะฮามาสยังมีปัญหาอีกมากมาย มีฝ่ายต่อต้านที่อยู่ข้างในข้างใน Gaza ด้วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งชนเผ่า ระบบชนเผ่าฮามาสต้องบริหารจัดการในฐานะที่เป็นรัฐบาลฮามาสต้องจัดการกับฝ่ายต่อต้านที่เป็นฝ่ายสนับสนุนของกลุ่มฐานอำนาจเก่าก็คือฟาตาห์ เพราะฉะนั้นภาวะอย่างนี้เลย ภาวะที่ฮามาสต้องบริหารจัดการพยายามที่จะแก้ไขปัญหาภายในเนี่ยฮามาสในขณะที่ต้องการที่จะทำอย่างนี้เนี่ยไปยั่วยุให้อิสราเอลทำสงครามกับตัวเอง ในดินแดน Gaza มันไม่มีเหตุผลนะ ประการที่สองเนี่ยถ้าเราดูสถานการณ์ในตะวันออกกลางในภาพรวมเนี่ยนะเราจะเห็นได้ว่า วันนี้เนี่ยตะวันออกกลางไม่เหมือนเดิมโดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศอียิปต์ นะอียิปต์เกิดการรัฐประหารแล้ว รัฐบาลเอควานหรือรัฐบาลภราดรภาพ muslim เนี่ยลงไปจากอำนาจแล้ว นะฮะหมายถึงอะไรฮะหมายถึงว่าวันนี้เนี่ยเมื่อมุสลิมบราเธอร์ฮุดไม่ได้มีอยู่ในอียิปต์ไม่ได้มีอำนาจในอียิปต์เนี่ยนะ ใน Gaza ขบวนการฮามาสก็ทำอะไรไม่ได้มากนะ ผมเรียนเป็นเบื้องต้นนะฮะว่าจริงๆแล้วฮามาสก็คือ offshoot ของขบวนการมุสลิมบราเธอร์ฮุดในอียิปต์เมื่อบราเธอร์ฮุดสิ้นอำนาจในอียิปต์ขบวนการฮามาสก็อ่อนแรงลง นะเมื่ออ่อนแรงลงแล้วเนี่ยนะฮะฮามาสอยู่ในภาวะที่ไม่ได้เปรียบเนี่ยนะฮะจะไปยั่วยุให้อิสราเอลเนี่ยนะฮะมาทำสงครามใน ฉนวน Gaza ครั้งนี้หรือ ประการที่สาม ตลอดช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด เนี่ยฉนวน Gaza เป็นดินแดนที่อยู่ ถูกปิดล้อมโดยอิสราเอล ถูกปิดล้อมยังไงฮะถูกปิดล้อมในลักษณะที่ ไม่ให้เอาสินค้าไม่เอาอาหารไม่ให้เอายารักษาโรคเครื่องอุปโภคบริโภคต่างๆเข้ามาในฉนวน Gaza ได้ง่ายๆ ด่านที่เข้ามาในชั้นในฉนวน Gaza มีประมาณ สี่ห้า ด่านเนี่ยนะถูกปิดหมด รวมถึงการที่อันซีซีซึ่งรัฐประหาร มุสลิมบราเธอร์ฮุดเนี่ยก็ทำลายอุโมงค์ต่างๆที่ลอบเอาสินค้าเข้ามา ชาวฉนวน Gaza อยู่ในภาวะ ตกยากลำบาก เด็กต้องตายไปจำนวนมากนะขาดสารอาหารไม่มียารักษาโรคนะซึ่งผมคิดว่า ภาวะภาวะการที่มันเกิดขึ้นมาตลอดหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยนะ มันร้ายแรงกว่าสิ่งที่เราเห็นกันอยู่ในปัจจุบันด้วยซ้ำไป แต่ผมกำลังจะอธิบายบอกว่าไอ้ภาวะที่ Gaza ถูกปิดล้อมอาหารการกินไม่มีเนี่ยนะ ตกทุกข์ได้ยากเนี่ยฮามาสซึ่งเป็นรัฐบาลอยู่เนี่ยต้องการที่จะยั่วยุให้อิสราเอลมาทำสงครามแล้วปิดประตูตีแมวในลักษณะที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบันอย่างนั้น แต่ถ้าถามกลับกัน ว่าวันนี้ อิสราเอลมีความจำเป็นหรือเปล่าในการที่จะเข้ามาทำสงครามเข้ามาโจมตีในฉนวน Gaza ผมคิดว่าอิสราเอลมีความจำเป็น เพราะว่าอะไรฮะ เพราะว่านโยบายการปิดล้อม Gaza ของอิสราเอลเนี่ยผิดพลาดมาตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด ในสายตาของประชาคมโลกเนี่ยนโยบายนี้เนี่ยเป็น collective punishment คือเป็นการทำโทษแบบเหมารวม ผิดกฎหมายระหว่างประเทศแล้วที่ผ่านมาเราจะเห็นได้ว่า ความช่วยเหลือจากกลุ่มต่างๆฝ่ายต่างๆจากประชาคมโลกเนี่ยเข้าไปใน Gaza เยอะแยะมากมายเลย นักฟุตบอลโลก คริสเตียโนโรนัลโดนะมาซูดโอซิลอะไรต่างๆบริจาคเงินให้กับ ชาว Gaza อิสราเอลล้มเหลว นะประการที่สองเนี่ย ในช่วงที่มาที่ผ่านมาก่อนที่จะมีการโจมตี ครั้งนี้เนี่ยนะฮามาสกับฟาตาห์ เข้ามาจับมือกันและมีข้อตกลงเรียบร้อยแล้วอยู่ในขั้นตอนของการตั้งรัฐบาลเอกภาพแห่งชาติขึ้นมา กำลังตั้งรัฐบาลเอกภาพแห่งชาติขึ้นมาแต่ว่าอิสราเอลไม่ต้องการเห็นปรากฏการณ์นี้ทำไมถึงไม่ต้องการเห็นนะเพราะว่าวันนี้เนี่ยเรื่องปาเลสไตน์อยู่ในเวทีอยู่ในเวทีระหว่างประเทศแล้วอยู่ในองค์การสหประชาชาตินะสหประชาชาติให้ status กับปาเลสไตน์ไปเรียบร้อยแล้วเป็น non-member observer state การรวมตัวของชาวปาเลสไตน์เนี่ยจะนำไปสู่การเคลื่อนไหวในระดับระหว่างประเทศเพื่อที่จะนำไปสู่การจัดตั้งรัฐปาเลสไตน์อย่างเป็นรูปธรรมได้ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยอิสราเอลถูกบีบไร้หลายทาง ให้ต้องทำสงครามให้ต้องจัดการกับขบวนการฮามาสให้ต้องสร้างความแตกแยกในระหว่างชาวปาเลสไตน์ด้วยกัน